สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่ในซีรีส์แนะนำผู้เล่นใหม่ EP ที่ 2 นะครับ ซึ่ง EP นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ Ranger ที่ควรเปิดหาในกาชาทั่วไปนั่นเองเนาะก็ Ranger ที่ควรเปิดหาในกาชาทั่วไปที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือ เป็น Ranger ที่หาได้ตลอดในกาชาครับผม ไม่ใช่ Ranger ที่เป็นเฉพาะช่วงอย่างเช่นพวกแสงมืด หรือไม่ก็ Ranger limited อย่างพวกโคโลโบนะครับ มันจะไม่ใช่พวกนั้นนะครับ เป็น Ranger ที่หาได้ตลอด เปิดหาได้ตลอดนะครับ พูดง่ายๆคือเป็น Ranger พื้นฐานที่ควรมีอยู่ในทีมครับผม มันจะสามารถยกระดับทีม แล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับตามนี้เลยเนาะโอเค เรามาเริ่มแนะนำกันเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกเลยนะครับผมก็เป็นบอสจระเข้เลยครับผม ตัวนี้นะครับหลายคนใช้เยอะมากๆครับ ผมเองก็ใช้นะ เพราะว่ามันเด่นไปทางด้าน combo นะครับ combo ตัดแร่แล้วก็มี skill damage ที่แม่นยำแม่นยำเลยอะ่ะ แล้วก็ damage แบบหนักอยู่นะครับผมแล้วก็มี skill buff ตี splash เนาะถึงแม้ว่าตอนนี้แบบตี splash มันจะไม่ค่อยกว้างแล้ว แต่ว่ามันก็ยังแบบสามารถใช้ได้นะครับผมประมาณนั้น แล้วก็มี buff เพิ่มพลังชีวิตด้วยนะครับผมก็เป็นตัวที่หลายคนใช้แล้วก็มันยืนนานนะครับ เพราะว่าเป็นสายพลังด้วยนะครับ เป็น damage สะสมก็ได้นะครับผมคือแบบดีมากๆครับcombo ตัดแร่เนี่ยคือจุดเด่นเลยนะครับผมตามนี้นะครับ โอเค ตัวที่2นะครับเป็นบราวอันตราแบ็กนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวแท้งยอดนิยมสำหรับสายฟรีนะครับ แบบว่าเป็นตัวแท้งที่แบบหลายคนน่ะใช้อยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นลีกไหนนะครับลีกไหนก็ใช้ได้เนาะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีตัวที่ดีกว่าตัวเนี้ยอย่างเช่นพวกโคโลโบพวกอาดัมนะครับผมอะไรต่างๆนานาดัตอะไรแบบเนี้ยเขาจะใช้พวกดัตอาดัมแทนนะครับ เพราะว่าตัวนี้ หลบ skill ต้าน skill เนี่ยเหมือนจะแบบถึงแม้ว่าจะใส่เยอะมันก็โดนง่ายนะครับสำหรับผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบใครไม่มีตัวแท้งจริง ๆ แบบว่ามีแค่ตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยครับผมผมก็ ตอนเริ่มแรกเนี่ยไอดีเกลือผมก็ใช้นี้เป็นตัว hyper max นะ ไม่งั้นผมก็ไม่ปั้น max หรอกนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้มันนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งแบบ buff เคลื่อนที่ที่ดีนะครับผม buff เพิ่มพลังชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็มี damage ทะลุด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น damage ที่ไม่แรง แต่ว่าถ้าเป็น damage สะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะแรงนะครับ อีกทั้งยังมี combo ตัดแร่ครับ นี่แหละครับ ข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งคือมี combo ตัดแร่ด้วยนะครับ เป็นตัวแทงชั้นดีนะครับผมประมาณนั้นเนาะยอดนิยมสำหรับสายฟรีหรือว่าใครที่เปิดไม่ค่อยได้ตัวแท้งดีๆนะครับตามนั้น โอเค ต่อไปครับผมเป็นมูลดุริยางค์นะครับ มูลดุริยางค์นะครับ เป็นตัวชั้นดีชั้นเยี่ยมเลยด้วยซ้ำนะครับผมที่มันจะเด่นในทางด้าน เป็นเด่นในทางด้าน buff ให้เพื่อน แล้วก็เป็นตัว support ให้ทีมนะครับผมมันจะเด่นไปทางด้านนั้นเนาะ เป็นตัวที่ดีมากๆครับผมตามนั้นเนาะ แบบมี buff สร้าง barrier นะครับผมแล้วก็มี buff เคลื่อนที่ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็มีฮิวเลือดด้วยนะครับผมฮิวเลือดยกเลิกผลลัพธ์ buff ด้านลบ ไม่ใช่สิยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกนะครับ ตามนั้นเนาะแบบมันดีมากๆครับ ผมชอบมาก ถึงแม้ว่าไอดีเกลือผมจะไม่ได้ใช้แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ได้บราวโยมิหรือว่าไม่ได้ตัวดีดีเด่นแบบอื่นๆอ่ะผมคงจะเอาดุริยางค์มาใช้อีกนะครับ หรืออาจจะเอามาใช้แบบเอามาใช้ combo ตัดแร่เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ แบบในอนาคตเนาะเผื่อมันมีตัวตัดแร่ที่ดีมาเสริมทัพอีกนะครับในไอดีเกลือเนาะ ก็มี combo ตัดแร่นะครับ ผมก็อย่างที่บอกไปนะครับ ดีมากๆครับตัวนี้หลายคนก็ใช้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลีกไหนก็ใช้ได้ตลอดนะครับลีกตำนานก็ใช้ได้นะครับ ผมบอกตรงนะควรจะมีในทีมนะครับ ตัวนี้นะครับมูลดุริยางค์เนาะ ตัวต่อมานะครับเป็นซารีนาไม้นะครับผมซารีนาไม้เนี่ยจะเป็นตัว damage หลักของธาตุไม้เลยครับผมที่เป็นตัวที่หาได้ในกาชาปกตินะ คือตัวเนี้ยถ้าใครแบบไม่มีตัว collabo แบบธาตุไม้ damage ธาตุไม้ดีๆเนี่ยตัวนี้แนะนำเลยครับ หาได้ในกาชาทั่วไปแถมเป็น damage 2 skill ด้วยนะครับทะลุอมตะด้วย ถึงแม้ว่า เวลาเอาไปเล่นจริงเนี่ยมันจะไม่ค่อยแบบแม่นเท่าไหร่ skill มันจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่า ปล่อยตัวมาเยอะๆเนี่ยมันก็จะสามารถทำ damage ได้เรื่อยๆครับผมแล้วก็จะยกเลิกทักษะอมตะได้เรื่อยๆเนาะตามนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเกียร์ง้าวเนี่ยบอกเลยว่าสุดจัดนะครับตัวนี้จริงๆ ผมยอมรับเลยนะครับ แล้วก็ มี combo เพิ่มแร่ด้วย 300 หน่วยนะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมบอกตรง damage 2 skill นี่คือเด่นมากครับผมบอกเลยว่าใครเจอตัวนี้นะครับ และมีตัวธาตุไม้ เอ้ย และมีตัวธาตุน้ำเยอะๆในทีมของตัวเองเนี่ย ควรจะรีหนีนะครับบอกตรงๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวธาตุไม้ที่ชนะธาตุน้ำนะครับผม ยิงสนั่นยิงกระหน่ำ summer sale ประมาณนั้นนะครับผมตัวต่อมานะครับผมเป็นเลียวนาดรถไฟด่วนพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวบินนะครับผมก็เป็นตัวบินชั้นดีเลยนะครับ ที่แบบ ผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนใช้เลยครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวธาตุน้ำนะครับ แล้วก็เป็นตัวสายว่องไวด้วยนะครับผม skill มันก็มี buff หลบหลบหลีกหลบทักษะ แล้วก็เพิ่มระยะโจมตีด้วยนะครับระยะโจมตีนี่แหละคือดีมากๆครับ เพราะว่า ถ้ามัน buff เพิ่มระยะโจมตีของมันเนี่ย มันจะสามารถทำให้ตัวเองเนี่ย ตีได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็จะย่นระยะในการตีป้อมด้วยนะครับผม มันจะตีได้ไกลนะครับ ผมชอบนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังมีตัวแบบทำให้ภาคพื้นเนี่ยเสียหลักด้วย แบบว่าทำให้ศัตรูเนี่ยถอยหลังไปนะครับทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง แล้วก็ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มี damage แต่มันก็ป่วนดีอยู่นะครับ แล้วก็มีต่อต้านไฟนรกด้วยนะครับทำให้มันตายยากขึ้นนะครับผม ตัวนี้นะครับบอกตรงว่าถ้าใครมีนะครับปั้นเป็นร่าง Hyper Max ได้นะหรือว่าร่าง Ultra Max ก็ได้นะครับ คือแบบใครที่เน้นสายการบินประมาณนั้นนะครับแล้วก็แบบมีตัวภาคพื้นแข็งๆแล้ว แล้วก็อยากจะลองเล่นตัวบินนะครับผมแนะนำตัวนี้ปั้นเป็นร่าง Ultra Max ได้เลยนะครับคือตัวการบินเดี๋ยวนี้มันแบบไม่มีตัวดำมันไม่มีตัวการบินธาตุไม้ที่ดีครับผมประมาณนั้นตอนนี้ยังไม่ค่อยมีตัวธาตุไม้ดีๆที่เป็นตัวการบินดี ที่เป็นตัวการบินชั้นดีนะครับแบบมันยังไม่ค่อยมีนะครับตัวนี้ก็แนะนำเพราะว่าตัวการบินชั้นดีอ่ะมันจะมีแค่ซัลลี่อัศวินขาวที่ตอนนี้คือแบบสุดจัดนะครับผมยกให้ตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งในตัวการบินเลยนะครับ โอเคตัวนี้ก็เลยแบบจะตีป้อมง่ายหน่อยนะครับลองลงมาจากซีรีส์แม่มดทำซุปเนาะประมาณนั้นเนาะตัวต่อมานะครับผมก็แน่นอนครับมีตัวบินตัวหนึ่งแล้วก็ต้องมีตัวบิน2ตัวนะครับผม แบบว่าถ้าเกิดว่ามีอยู่คู่กันเนี่ยจะดีมากๆครับสายการบินนี่ชอบนะครับผมก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือเอ็ดเวิร์ดกรอบจากกลหรือว่าเอ็ดเวิร์ดไอโบบินนะครับประมาณนั้นนะครับก็ ตัวนี้นะครับเด่นไปทางด้านไหนเหรอเด่นไปทางด้าน skill แล้วก็เรื่องของ ความถึกของมันนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นสายพลังนะครับผมมันจะตายยากนะถ้าเกิดว่าเราไปเจอตัวการบินที่แบบไม่ใช่ตัวชนะทางแบบเช่นสลีอัศวินขาวอ่ะ ไม่ใช่ตัวชนะทางของมันนะครับคือแบบมันจะถึกนะครับ อย่างเช่นไปเจอธาตุไม้ตัวกันบินธาตุมืดธาตุแสงตัวกันบินอ่ะตัวนี้จะถึกครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอตัวชนะทางธาตุไฟสลีอัศวินขาวเนี่ยมันก็ตายง่ายอยู่นะครับแต่ว่าก็มันก็ยังใช้ได้นะครับสำหรับผมนะเน้นปล่อยตัวเร็วๆแล้วก็ให้ตัวภาคพื้นของตัวเองอ่ะทำลายสลีอัศวินขาวไปประมาณนะฮะ skill ของมันก็ดีนะครับมีทั้งเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะแล้วก็เพิ่มใช้ทักษะเพิ่มอัตราการใช้ทักษะแล้วก็มี buff เพิ่มพลังป้องกันนะครับผม buff เพิ่มพลังเวทป้องกันนะครับ skill 2ก็มี damage ด้วยนะครับ damage ทะลุอมตะนะครับในร่าง Ultra เนี่ย damage 30 เท่าเนาะและร่าง Hyper เนี่ย damage 36 เท่านะครับ skill นี้ก็ดีนะมีทะลุอมตะแล้วก็มีแบบ damage ด้วยนะครับ ความสามารถ Hyper เนี่ยก็เป็นต่อต้านไฟนรกเหมือนกับเลียวนาร์ดบินนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคตัวต่อมานะครับผมก็เป็นตัวบราวตัวตลกนะครับตัวนี้นะครับใครที่แบบว่าเปิดไม่ได้เจมมืดสักทีอะไรแบบนี้นะครับผมหรือว่าไม่มีตัว buff สะท้อน damage เนี่ยก็เอาตัวนี้มาใช้ได้นะครับเอามาใช้แก้ขัดได้นะครับ ตัวนี้คือแบบถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยแหละ ตัวป่วนชั้นดีเลยนะครับผมที่หาได้ในกาชาทั่วไปเนาะ อ่ะก็ skill ของมันนะครับนี่ก็ตามนี้เลยเนาะก็อย่างที่บอกไปนะครับมี buff สะท้อน damage ที่แรงพอสมควรเลยนะครับแล้วก็มีเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวกด้วยนะครับทำให้ศัตรูนี่ทำให้พรรคพวกเนี่ยใช้ skill ได้ไกลขึ้นนะครับได้กว้างขึ้นเนาะแล้วก็มีเพิ่มอัตราการใช้ทักษะด้วยนะครับ 40% นะครับผม skill 2ก็อย่างที่บอกไปครับเอามาใช้แก้ขัด gem มืดได้เอามาใช้แทน gem มืดได้แก้ขัดนะครับก็แบบว่ามี damage ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็มีทะลุอมตะนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะครับ12 วินาทีในร่าง ultra 9 วินาทีในร่าง hyper นะครับ skill นี้คือแบบถ้าเกิดว่ามีเกียร์ดีๆอ่ะมันจะเสกเป็นกล่องดีมากครับเอาตรงแบบว่าอย่างเช่นพวกดาบคิคุจูมันจิอะไรแบบนี้นะครับแต่ผมไม่มีนะถ้ามีก็อาจจะเอามาทดลองใช้นะครับเผื่อแบบมันใช้ดีๆเนาะ ส่วนความสามารถ hyper ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับขัดขวางการชาร์จขีปนาวุธเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแนะนำเลยนะตัวนี้ใครที่แบบว่าไม่มีตัว buff สะท้อน damage แล้วก็แบบไม่มีตัวแปรรูปนะครับผมตัวนี้เนี่ยแนะนำเลยนะครับควรจะเปิดหานะโอเคตัวต่อไปนะครับคือซัลลี่อาซิวินขาวนะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเป็นตัวการบินชั้นเยี่ยมนะครับผมยกให้อันดับหนึ่งเลยนะสำหรับความคิดเห็นของผมนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี skill ที่ดีครับผมแล้วก็แบบผมชอบมากนะครับ แบบผมชอบจริงๆนะครับเพราะว่า skill ที่2ของมันเนี่ยมันดีมากอะแต่ก่อนอื่นคือแบบ buff ของมันก็ดีเหมือนกันนะครับก็มี buff แม่น buff เพิ่มความแม่นยำนะครับผม 20% ให้กับการโจมตีปกติเนาะแล้วก็มี เพิ่มความเร็วในการโจมตี 200% ด้วยนะครับทำให้มันตีเร็วขึ้นเนาะ skill ที่2นะครับคือแบบดีมากเพราะว่ามันทำให้ตัวบินนะครับเคลื่อนย้ายไปอยู่ข้างหลังได้นะครับผมคือแบบแทงไปแทงไปแทงไปเรื่อยๆอ่ะมันจะทำให้ตัวบินอ่ะ กระเด็นไปข้างหลังเรื่อยๆครับซึ่งระยะมันก็ไกลด้วยนะครับเหมือนจะโดน nerf อยู่นะแต่ว่าก็ยังไกลอยู่นะครับผมโดน nerf หรือโดน buff ผมเองก็ไม่รู้แล้วตอนนี้นะครับผมแบบลืมแล้วนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่โดน nerf นี่แหละหรือว่าโดน buff ผมจำไม่ค่อยได้พวกระยะการกระเด็นไปข้างหลังอ่ะนะครับ คือแบบตามนั้นนะครับผมคือแบบมันดีมากๆอ่ะคือมันทำให้ตัวบินกระเด็นไปข้างหลังแล้วก็มี damage ทะลุด้วยนะ แล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่ด้วยนะครับคือแบบดีมากทำให้ตัวบินเนี่ยเคลื่อนที่ช้าด้วยผมชอบมากตัวนี้นะครับผม ถึงแม้ว่า damage มันจะไม่ค่อยแรงแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเจอเอ็ดเวิร์ดนะครับเจอตัวแพ้ทางของ เจอตัวชนะทาง แพ้ทางหรือชนะทางนะตัวเจอตัว ชนะทางของ ซันลี่อัศวินขาวนะครับผมอันนี้คือผมไม่ทราบคือผมอาจจะพูดอะไรผิดไปนะขออภัยเลยพอดีว่าผมพูดมันไปหน่อยผมอาจจะพูดแบบผิดไปด้วยก็ได้นะครับผมคือ ถ้าไปเจอตัวที่ซันลี่อัศวินขาวเนี่ยชนะทางอย่างเช่นพวกเอ็ดเวิร์ดเนี่ย มันก็จะ damage แรงนะครับผมดอก2ดอกก็อาจจะตายได้นะครับถ้าเกิดว่าไปเจอตัวบินที่แบบไม่มีเกียร์ดีๆอะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็มีฟื้นฟูแร่ธาตุด้วยนะ ความสามารถนี้ก็ทำให้แบบเราเนี่ยได้แร่ธาตุกลับคืนมานะครับเวลาที่ซันลี่อัศวินขาวตัวนี้ตายนะครับผมในร่าง hyper นะในร่างตัวนี้นะครับซันลี่อัศวินดำประมาณนี้นะครับแนะนำให้ปั้นเป็นร่าง hyper max ได้เลยนะครับตัวบินตัวนี้คือสุดยอดผมชอบมากนะครับผมก็อนาคตก็ว่าจะปั้นอยู่นะครับ ตามนี้เลยเนาะเป็นตัวบินชั้นดีนะครับผมตัวต่อมานะครับเป็นซันลี่นะครับดาวินชีนะครับหลายๆคนก็เวลาเจอตัวนี้ก็อาจจะทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหัวร้อนได้นะครับหัวร้อนในทางที่ดีกับหัวร้อนในทางที่ผิดเอ้ยหัวร้อนในทางที่ดีกับไม่ดีนะครับประมาณนั้นหัวร้อนในทางที่ดีก็คือ มันจะก๊อปได้เร็วๆมันจะแบบมันก๊อปปี้ดีครับคือผมพูดง่ายๆคือมันสามารถก๊อปฝั่งศัตรูได้ดีมากๆครับจริงๆคือแบบมันก๊อปได้ทุกตัวยกเว้นตัวบินนะยกเว้นตัวบินนะครับผมคือแบบมันก๊อปได้ทุกตัวยกเว้นตัวบินไหนคือมันก๊อปดีมากนะครับดีมากจริงๆ ส่วนหัวร้อนในทางที่ไม่ดีก็คือแบบมันก๊อปจนเครื่อง lag ครับผมมัน lag อ่ะแบบถ้าก๊อปดีเกินไปมันจะ lag นะครับผมก็แบบมีหลายครั้งที่ผม lag โทรศัพท์ผม lag เพราะว่าตัวนี้นี่แหละนะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะออกมานานแล้วแต่ว่าเรื่อง skill ก๊อปของมันน่ะก็ยังเด่นอยู่นะครับ ตัวมันก็บางอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเกียร์ดีๆใส่ให้มันเนี่ยมันก็จะถึกมากขึ้นอยู่นะครับผมตามนี้เนาะเนี่ย skill ก๊อปของมันนะครับ damage ก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น damage สะสมมันก็พอได้นะครับ มีห้ามกะห้ามศัตรูใช้ทักษะด้วยนะก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับแล้วก็มีฮิวเลือดให้เพื่อนด้วยนะครับผม มี buff ต้านทักษะด้วยนะ แล้วก็มีความสามารถ hyper เนี่ยเป็นขัดขวางการได้รับแร่ธาตุนะครับตัวนี้เนี่ยผมแนะนำนะให้แนะนำเป็นร่าง Ultra Max ดีกว่าเน้นปล่อยตัวเร็วนะครับร่าง hyper เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำให้ปั้นเป็นร่าง Ultra Max นะครับจะได้ใช้ skill รัวๆแล้วก็ไม่ใช่สิจะได้ปล่อยตัวรัวๆแล้วให้มันใช้ skill ได้ดีนะครับผม แบบหลายหลายตัวใช้ skill ด้วยกันอะไรแบบเนี้ย รัวๆไปก็ก๊อปทีๆไปเลยนะฮะ โอเคตัวนี้ครับผมตัวต่อไปนะครับก็คือตัวมูน ผู้จัดการ work from home นะครับผมตัวนี้เนี่ย ที่ผมแนะนำมาเพราะว่า จะให้คุณผู้ชมตัดสินใจเอานะครับผมว่าระหว่างตัวบาวไฟเนี่ยกับตัวนะครับมูน work from home เนี่ยจะเอาตัวไหนเป็นตัวแท้งดีนะครับผมก็ถ้าใครไม่ชอบตัวบาวไฟเพราะว่ามันเจอตัวธาตุน้ำ damage ธาตุน้ำเยอะนะครับแล้วมันตายง่ายก็ใช้มูนผู้จัดการ work from home ที่เป็นธาตุไม้ได้นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งออกมาใหม่ๆแหละนะครับผมว่าน่าจะยังใหม่อยู่แต่ว่า มันก็หลายคนก็ไม่ค่อยใช้เพราะว่ามีตัวแทงที่ดีกว่านี้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวแทงดีๆเนี่ยเปิดไม่ได้ตัวดีๆเนี่ยแบบว่าไม่ใช่ตัว collabo tank ตัว collabo tank ดีๆเนี่ยก็เอาตัวนี้มาใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็มีความสามารถ hyper นะครับก็คือตัดแร่นะครับอย่างที่บอกไปเนาะว่ามันมี combo ตัดแร่ด้วยนะครับผม ผมเพิ่งบอกนี่แหละขออภัยด้วย <laughs> นะครับผมโอเค มันมี skill ด้าน damage นะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่ทะลุอมตะแต่ก็มันก็พอจะ ทำให้ศัตรูเนี่ยไขว้เขวได้นะครับแบบว่าทำให้ศัตรูเนี่ยเสียหลักได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มากแต่มัน ก็ช่วยได้นะครับผม แล้วก็ skill ที่2เนี่ยผมคิดว่าดีนะเพราะว่ามันมี buff เคลื่อนที่แล้วก็ต่อต้านทักษะการอัญเชิญของศัตรูนะครับแล้วก็มีเพิ่มการต้านทักษะด้วยนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่าการต่อต้านทักษะอัญเชิญเนี่ย มันเหมือนจะใช้ได้บางครั้งบางคราวนะแต่บางครั้งก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าดาวินชีมันก๊อปรัวมากและ skill มันอาจจะไม่ติดก็ได้นะครับ โอเคตามนี้เนาะตัวนี้ก็แนะนำได้นะถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบบาวไฟหรือว่าตัวบาวไฟอ่ะมันเจอตัวธาตุน้ำเยอะนะครับก็ใช้ มูลผู้จัดการ work from home แทนได้เพราะว่าตัวนี้อ่ะมันจะแบบมันจะถึกอยู่ครับเพราะว่าเป็นตัวธาตุไม้เนาะโอเคตัวต่อมานะครับผม <laughs> ที่ผมจะแนะนำนะอันนี้คือกดเข้าคลังก่อนเลยนะครับ คือตัวซัลลี่เห็ดน้อยนะครับตัวนี้ก็ บอกเลยครับตัวนี้ผมใช้บ่อยอยู่นะถ้าเกิดว่าผมไม่มีตัว stun นะครับก็คือ มันเนี่ยตัวซัลลี่เห็ดน้อยเนี่ยมันจะมี stun ที่ดีมากๆครับแม่นยำด้วยนะผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยมัน stun แม่นแล้วก็ stun กว้างด้วยนะครับผมก็คือแบบ skill หนึ่งของมันเลยนะครับก็คือยกเลิกทักษะอมตะยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูแล้วก็ใช้งัก10 วินะครับคือตัว skill นี้คือดีมากๆผมชอบนะ แล้วมันก็แบบ ผมรู้สึกว่ามันจะยืนดีอยู่นะ ยืนแบบยืนนานอยู่เพราะว่าระยะโจมตีของมันเนี่ยมันก็ไกลอยู่นะครับ410 จุดนะถ้าเกิดว่าโดน skill นี้ใส่รัวๆเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะ stun ได้สูงมากครับผมอาจจะแบบไม่ได้ขยับอ่ะ ผมแบบใช้อยู่นะผมใช้ใน ADR เนาะอยู่คือแบบโอ้โห stun รัวครับผม stun รัวจริงนะครับแต่เหมือนจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะว่ามันมีตัวอื่นที่ใช้ดีกว่านะครับประมาณนั้นเนาะโอเค ก็ แล้วก็ skill 2ของมันก็มี buff แบบ buff อะไรเนี่ย buff เพิ่มพลังชีวิตนะครับผมแล้วก็มีฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำนะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับผม แล้วก็มีขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะก็คือ เพิ่ม cooldown Ranger ของศัตรูครับคือแบบสุดยอดนะครับ skill นี้ถ้าเกิดว่าเอามา combo กับพวกอามาบาวมายากลแสงอะไรแบบนั้นแล้วก็พวกเจสสิก้าในคอมเมอร์เซอร์ก็ใช้ได้เลยนะครับ ใช้แร่ธาตุน้อยด้วยนะครับไม่เชิงว่าน้อยนี่ก็ใช้แร่ธาตุก็ถือว่าไม่เยอะไม่มากจนเกินไปนะครับ ตามนั้นเนาะแล้วก็ตัวต่อมานะครับผมตัวที่ผมยังเปิดไม่ได้ใน ID เกลือเลยนะครับตัวพื้นฐานตัวเลยที่ผมยังเปิดไม่ได้นะก็คือตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวนี้เลย คือตัวออกใหม่ล่าสุดนะครับผมไม่เชิงว่าล่าสุดอ่ะมันก็ออกมาใหม่อยู่นะครับ ใหม่ๆเลยก็คือตัวนี้แอลลี่แมวน้ำครับผมตัวนี้ผมอยากได้มากๆเพราะว่ามันมี combo หยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะครับจะเอาคือผมอยากได้มากเพราะว่า แบบจริงๆนะคือแบบอยากเอามา combo กับ ลูเดียสกับเอลิสนะครับผมประมาณนั้นโอ้โหผมรู้สึกว่าผมพูดซ้ำขออภัยด้วยนะครับ นี่แหละครับเด่นคือจุดเด่นของมันคือตัวนี้เลยแล้วมันก็ไม่ได้เด่นแค่นี้นะมันเด่นของเรื่อง skill ด้วยนะครับ skill มันก็ดีมากด้วยนะครับเพราะว่ามันมีทั้ง skill ที่1เนี่ย buff barrier นะครับก็คือ buff อมตะแล้วก็มี buff เพิ่มพลังชีวิตด้วย250จุดนะครับเอ้ยไม่ใช่ 250% นะครับผมขออภัยจริงๆนะครับพูดผิดนะฮะคือดีมากๆครับตัวนี้นะครับ skill ที่2ก็ดีด้วยนะครับมีทั้ง damage ทะลุนะครับผม แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff ยกเลิกการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับผม บอกเลยว่าสุดจัดนะครับลิ้นพันกันเมื่อกี้ขออภัยจริงๆนะฮะ ดีมากครับผมชอบนะตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าได้ใน ID เกลือเนี่ยก็คงจะจับปั้นเป็นร่าง hyper max เลยนะครับ เอา combo หยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวด้วยนะครับ มันก็ถือว่ายืนไกลด้วยนะครับ360จุดแน่นะครับผม แต่มันก็มีข้อเสียอยู่นิดหน่อยก็คือมันเคลื่อนที่ช้าแล้วก็โจมตีช้าแต่ไม่มีปัญหาครับสำหรับผมเพราะว่าผมมี buff คือ ผมมี ranger ที่ buff เคลื่อนที่อยู่แล้วก็ buff ตีเร็วอยู่ครับ ตามนั้นเนาะนี่แหละครับตัวนี้คือทีเด็ดผมอยากได้มากๆใช้แร่น้อยด้วยนะใช้แร่น้อยด้วยนะครับแอลลี่แมวน้ำเนี่ยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวร่าง hyper เดี๋ยวให้ดูเลยร่าง hyper เนี่ยแค่940เองนะครับแร่ธาตุที่ใช้อะผมชอบมากนะครับโอเคก็ผมมาแนะนำประมาณนี้ละกันนะครับผมในคลิปนี้ผมก็แนะนำประมาณ12ตัวนะแนะนำประมาณ12ตัวนะครับมันอาจจะมีตัวอื่นที่ดีๆเข้ามาอีกนะครับแบบว่าเป็นตัวใหม่ที่ดีๆเนี่ยเข้ามาอีกอยู่แต่ว่าตอนนี้ผมอัดวันที่20 เมษายนนะครับผม20 เมษายนพ.ศ. 2565นะครับผม ก็ผมคิดว่าประมาณนี้ดีแล้วมันก็ยังผมคิดว่าแล้วผมรู้สึกว่าจะไม่ได้แนะนำหมดนะมันก็ยังมีตัวดีๆ อย่างเช่นพวกโคนี่เศรษฐีอะไรแบบนี้นะครับที่ยังแบบดีๆอยู่แต่ผมไม่ได้เอามาแนะนำนะครับเพราะว่าดาวินชีมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับผมนะสำหรับความคิดเห็นของผมนะครับ พวกฟิชชูอ่ะก็ดีเหมือนกันนะครับผม เพราะว่ามันเป็นตัว buff สะท้อนเอาไว้ใช้ใน guild raid ได้นะครับเซรี่รถเข็นถ่านก็ด้วยนะครับผมมันก็แบบ step พิเศษอ่ะดีจัดเลยเซรี่รถเข็นถ่านอ่ะแล้วก็หอคอยดีมากๆครับในการเอาตัวนั้นมาเล่นนะครับเซรี่รถเข็นถ่านนะ นะครับก็มันก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่าผมก็มาแนะนำแค่12ตัวแล้วกันนะครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็ควรจะหานะพวกนี้นะครับตัวพวกนี้ก็ควรจะหาติดมาอยู่ในทีมนะครับมันจะสามารถช่วยให้เราแข็งแกร่งได้มากขึ้นนะครับผมโอเค ประมาณนี้ละกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ KojiZ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็ขออภัยในการพูดวกวนไปมาพูดผิดหรือไม่ก็ลิ้นพันกันแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องนะครับ ผมขอไว้จริงๆนะ ผมพยายามให้ดีที่สุดแล้ว คือผมพูดมันไปหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทุกคนมาตะในมินนะบ๊ายบายครับผม